นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบแนวออฟโรดนะครับแนวออฟโรดก็ค่าย Kasemoto เนาะคันนี้นะครับก็เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็สำหรับค่ายนี้เขาก็จะมีรถออฟโรดให้เล่นอยู่ 2-3 ซีรีส์นะครับ ตัวหนึ่งก็จะเป็น X Volcano นะครับ Magma แล้วก็ Lava นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาตัวกลางเนาะมาให้ดูกันก็คือเจ้า Kasemoto Magma นะครับ มาดูบรรจุภัณฑ์มาดูกล่องกันนะครับ ข้างหน้าก็จะมาแบบนี้กล่องจะใหญ่กว่าตัวอื่นๆนะครับกล่องจะใหญ่กว่าตัวอื่นๆพอสมควรนะครับ น้ำหนักก็จะเยอะกว่านะครับ ตัวนี้ เขาทำมา ค่อนข้าง มาตรฐานทีเดียวนะครับ ด้านข้างนะด้านข้างดูข้างกล่องกันก็จะเป็น ตัวรูปรถนะครับ รุ่นนี้เนาะมาดูเขาก็เขียนสเปคคร่าวๆมาให้เราดูกันมีอะไรบ้างนะครับขับซีเล่นได้เลยนะครับ มอเตอร์ขนาด 550 แบตเตอรี่ 2,100 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ อื่นๆก็จะมีเรื่องของ กันน้ำกันฝุ่นนะครับ ให้ของชุดตัวชุดเกียร์เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองแกะดูกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้ย หนักมาก โอเค การ packing นะครับ การ packing สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะแพ็คมาคล้ายๆกับ เจ้า Shockwave นะครับ ก็คือ พวกเจ้ารถทางฝุ่นเนี่ยแพ็คมาคล้ายๆกัน ก็กล่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น รีโมทนะครับ แล้วก็รางอีกสองข้างอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยล็อกล้อนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะกันดูนะครับ ต้องใช้กำลัง เอาล่ะ รถออกมาแล้วนะครับ ก็ยังมี อยู่ข้างในนะฮะ มีอะไรบ้างนะครับ ข้างใน อันนี้ก็มีคู่มือนะครับ คู่มือ อันนี้เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับ เขาให้เรามานะครับ นอกนั้นก็จะมีตีนตุ๊กแก แล้วก็ตัวประแจขันล้อนะครับ แล้วก็ให้อะไรเรามาอีก อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ไว้เสริมเพิ่มความสวยงามของรถนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีตัวบัตรสมาชิก Service Card นะครับของ Kasemoto นะครับ เอาละ เดี๋ยวเราจะมารีวิวรถต่อกันนะครับ โอเค อยากจะบอกว่ามันเป็นรถที่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากจริงๆนะครับ วางนี่เต็ม นะครับ เต็ม ไม่มีที่จะ ขยับขยาย <laughs> สำหรับโต๊ะรีวิวของเรานะครับ พื้นที่รีวิวเราเต็มเหยียดเลยนะครับ ก็มาดูทั่วกันก่อนดีกว่านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเจ้านี่โหดใช้เล่นนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ติดตั้งพวกสติกเกอร์อะไรเสริมความงามมานะครับ แล้วก็ตัว body เองก็ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์สำหรับการ หุ้มภายนอกนะครับ ตัวนี้แกะปุ๊บก็จะแววกว่านี้เนาะนี่ภายนอกด้านหน้านะครับ ด้านข้างๆนะครับ ด้านข้างๆของเจ้านี่ก็จะเป็น body ตัวก็จะเป็นกาดนะครับ เป็นตัวที่ไว้สำหรับการกัน เจ้าน้ำกันฝุ่นนะครับ นี่จะกระเด็นกระดอนขึ้นไปนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีตัวกันชนหลังนะครับ ก็ ทำมาค่อนข้างแข็งแกร่งสมชื่อรถถังฝุ่นนะครับ โอเค ลองเปิดกันนะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็น scale size เนี่ยเป็น1:10นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว โครงสร้างเนี่ยนะฮะเมื่อเทียบกับ1:10 คันอื่นๆ คันนี้ก็จะดูออกไปทางใหญ่หน่อยนะครับ ออกไปทางจะใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ตัวโครงสร้างเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดก่อน เราดูลักษณะทั่วไปก่อนเนาะทางโครงสร้างทั่วไปของมันกันก่อน โครงสร้างทั่วไปทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะส่วนใหญ่ยังเป็นพลาสติกอยู่ อันนี้เป็นชุด standard ไม่มีอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากได้อลูมิเนียมก็เตรียมเก็บเงินซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าสาวกทางฝุ่นเนี่ยก็คงจะเป็นประเภทโหดนะครับ เป็นขาโหดขาลุยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนนะครับ เช่นชุด tower choke หรือปีกนกหน้าหลังนะครับ อาจจะต้องเป็นอลูมิเนียมนะครับ โอเค เรามาดูกันทีละจุดดีกว่านะครับ ด้านหน้านะครับ ตัว ไล่ชุดข้างหน้ามา tower choke ตัวนี้ก็ยังเป็นพลาสติกอยู่ พลาสติกอยู่ ทีนี้ตัวโช้คก็เป็นตัวนี้จะเป็นโช้ค strut ปรับเกลียวนะครับ สามารถตั้งความสูงได้ ปรับความแข็งความนุ่มได้นะครับ ตัวโช้คเองจะเป็นพลาสติกนะครับ ไม่ได้เป็นอลูมิเนียมนะครับ จะเป็นพลาสติกอยู่นะครับ ก็ โครงสร้างอื่นๆกันชนหน้าก็ยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยเพลานะครับ ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยเพลา มอเตอร์นี่วางกลางนะครับ มีสเปอร์อยู่ตรงกลาง แล้วก็ต่อชุดเพลานะครับ มา2ตัวไปด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ตัว โครงสร้างด้านหลังกับด้านหน้าเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยมันจะคล้ายกันนะครับ จะสังเกตว่าต่างจากรถตระกูลที่เป็นรถทัวริงนะครับ กลุ่มนู้นด้านหลังอ่ะมันจะต่างกันนะครับ มันจะต่างกันกับชุดด้านหน้า ตัวนี้หน้ากับหลังแทบจะเหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ มี tower choke นะครับ เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ มีโช้คนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตั้งระยะนะครับ ถ้าสังเกตแกะกล่องมาซ้ายขวาก็ยังไม่เท่ากันนะครับ ก็สำหรับรถพวกนี้ก็ทุกครั้งนะครับ ต้องคุยกับเพื่อนๆสมาชิกของเราว่าซื้อมาเนี่ยนะฮะ แกะกล่องแล้วยังวิ่งไม่ได้นะครับ แกะกล่องนี่วิ่งได้นะ ไม่ใช่แกะวิ่งไม่ได้ แต่มันจะเสียหายเยอะเลย ถ้าเรายังไม่ตั้งหรือไม่ปรับนะครับ ตัวรถเนี่ยให้ได้ค่ามาตรฐานก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นการแกะกล่องปุ๊บวิ่งเลย ความเสียหายนะครับ ก็จะสูงนะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็จำเป็นนะครับ ก็เปิดคู่มือนะครับ แล้วก็ตั้งค่าระยะต่างๆ ระยะลิงก์นะครับ ระยะลิงก์ระยะของเฟืองให้มันได้ตามคู่มือกำหนดก่อนนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูชุดไฟกันบ้างนะครับ ชุดไฟ โอ้ หนักนะฮะ ชุดไฟนะครับ เรามาดูจุดแรกกันก่อน ตัว Speed Control นะครับ รุ่นนี้เนาะ Speed Control นะครับ รุ่นนี้ของที่เขาให้เรามา ตัวนี้ก็จะเป็น ซีรีส์ที่กันน้ำนะครับ กันน้ำ แต่แนะนำว่าอย่าให้ไปโดนน้ำเยอะนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย กันน้ำเนี่ยก็กันได้ชั่วคราวนะครับ ถ้าเจอจังๆ หรือแช่น้ำ อันนี้ก็ คงไม่ไหวนะครับ มอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมอเตอร์สต็อกมอเตอร์2สายนะครับ ขนาด 550 นะครับ ก็ติด heat sink มาให้แล้วนะครับ ก็คงช่วยทุเลาความร้อนไปได้พอสมควรนะครับ ส่วนตัวแบตเตอรี่ ก็สำหรับซีรีส์นี้นี่ จริงๆแบตเตอรี่ก็เป็น ตัวใหม่เนาะ อาจจะเป็นตัวใหม่นั้นเนี่ย ของเดิมเนี่ย ทางกล่องอาจจะเขียน 2,100 แต่ตัวแบตเตอรี่จริงๆ ก็จะเป็นสตาร์ค 2,300 มิลลิแอมป์ 7.2 โวลต์นะครับ ก็ให้มาเกินกว่าฉลากว่างั้นเถอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็แบตใหม่ก็คงสามารถที่จะ เก็บ ประจุนะฮะได้เยอะกว่า คงจะทำให้เราได้เล่นได้นานขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้า ใครอยากปรับเปลี่ยนชุดไฟเป็นชุดไฟแบบ brushless นะครับ ก็ อาจจะขยับไปเล่นแบตเตอรี่แบบลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ โอเค จุดถัดมานะครับ จุดถัดมา ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญเนาะ ก็สำหรับตัว servo นะครับ servo สำหรับตัวนี้นี่ servo ที่ให้มานะ ก็ยังเป็น servo พลาสติกอยู่นะครับ ยังเป็น servo พลาสติกอยู่แรงดึงตัวนี้ให้มา 3 กิโลนะครับ ก็ ในเบื้องต้นเนี่ยสำหรับ มือใหม่ไม่ได้เล่น hardcore ก็คงแบบเพียงพอนะครับ แต่ถ้าสมมุติเป็น มือหนักนะครับ มือหนักชอบทางวิบากก็แนะนำเก็บตังรอนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น servo high torque นะครับ servo high torque แล้วก็เฟืองทองเหลืองนะครับ ก็น่าจะเหมาะกว่านะครับ ก็สำหรับรีวิวตัวรถนะครับรีวิวตัวรถเจ้า Kasemoto Magma คันนี้นะครับคร่าวๆก็คงประมาณนี้นะครับ ก็ยังเหลือชิ้นหนึ่งก็คือรีโมทเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งกล่องที่ให้มานะครับ ก็ เปิดออกมา อันนี้ ดีกว่าโอเค เปิดออกมานะครับ เราก็จะเจอกับ รีโมทเจ้าประจำนะครับรีโมทเจ้าประจำของค่ายนี้เขาเลยนะครับค่าย Kasemoto ก็คือเจ้าตัวรีโมทไกปืนนะครับ ground type นะครับ เล่นได้จะเป็นทั้งรถทั้งเรือนะครับ ก็คือเจ้า Flusher นะครับ Flusher 2.4 กิกนะครับ ทุกคลิปก็ต้องมารีวิวเจ้านี้ทุกคลิปเลยนะครับ เอาละครับเป็นรีวิว คร่าวๆสั้นๆนะครับ ก็เป็นรีโมท 2.4 กิกนะครับ 2 ช่องนะครับ ก็ เน้นใช้ง่ายนะครับ ก็จะมีตัว steering นะครับ พวงมาลัย มี throttle นะครับ คันเร่ง แล้วก็ด้านข้างหน้าก็จะเป็นเบรกนะครับ อีกด้านหนึ่งมีอะไรบ้าง อีกด้านหนึ่งก็จะมี DSC นะครับ DSC เนาะก็คือปุ่มที่ ช่องที่ไว้สำหรับเสียบสาย simulator นะครับ เอาไว้ สำหรับเล่น ในคอมพิวเตอร์ไว้ฝึกซ้อมฝีมือนะครับ อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่องเสียบสายชาร์จนะครับ ก็สำหรับใครที่ ใช้แบตเตอรี่แบบชาร์จได้ก็เสียบทางช่องนี้ แต่ถ้าใครใช้แบตเตอรี่ธรรมดาก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ เปิดฝาด้านบนนะครับ เปิดฝาด้านบนมาดูกัน เอาละ เปิดฝาด้านบนมาดูกัน แล้วก็จะ เห็นแล้วนะครับ มีคร่าวๆเนาะ คร่าวๆก็จะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ มีปุ่มเปิดปิด ตรงนี้ก็จะเป็น trim นะครับ steering trim ตัว throttle trim นะครับตัวนี้ไว้ตั้งค่า trim ตัวพวงมาลัย อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น trim คันเร่งนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัว dual rate ไว้ตั้งค่าวงเลี้ยวแคบกว้างนะครับของ ตัวรถนะครับ สวิตช์2ตัวนี้คืออะไร ก็คือตัวตั้ง reverse นะครับ ปรับทิศทางซ้ายขวานะครับ ก็ด้านซ้ายก็จะเป็นของ steering นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นของ throttle หรือคันเร่งนั่นเองนะครับ ไฟ2ดวงนะครับ ดวงทางซ้ายก็ จะเป็นดวงที่ไว้แสดงสถานะตอนเปิด ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นตัวที่บอกสถานะว่าการ binding กับตัว receiver นะครับ ก็ สำหรับการรีวิวนะครับคร่าวๆนะครับคร่าวๆของ เจ้า Kasemoto Magma นะครับ รวมถึงรีโมท Flusher 2.4 GHz ก็ ในคลิปนี้คงจบเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันขอบคุณครับ